อะไรก็คุณพ่อทั้งชีวิตผมตอนนี้นะครับผมทำด้ามขวานอยู่3ด้ามด้วยกัน ทุกคนอยากจะเห็นขวานด้ามแรกของผมหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองจินตนาการดูนะครับว่าขวานด้ามแรกในชีวิตของผมเนี่ยมันจะมีหน้าตาแบบไหนรูปทรงอะไรผมให้เวลา5วินาทีครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย และนี่ก็คือขวานด้ามแรกในชีวิตของผมครับมันคือขวานเลโก้เป็นไงตรงกับภาพในหัวของใครบ้างหรือเปล่าด้ามขวานตัวนี้สร้างจากตัวต่อเลโก้ทุกชิ้นเลยครับเป็นผลงานเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับอยู่ในช่วงที่คุณพ่อผมเนี่ยกำลังทดลองการทำด้ามขวานแปลกๆอยู่ซึ่งผมก็มีไอเดียอยากจะทำด้ามขวานของตัวเองเหมือนกันซึ่งผมก็มีความคิดว่าไอตัวต่อเลโก้เนี่ยมันสามารถทำเป็นด้ามขวานได้หรือเปล่าหลังจากนั้นผมและคุณพ่อเนี่ยเราก็ไปที่ตลาดนัดคลองถมครับไปซื้อตัวต่อเลโก้เหมายกถุงเลยมีแท้บ้างไม่แท้บ้างและผมก็มาเลือกชิ้นส่วนต่อเข้าด้วยกันนะครับเชื่อมกันด้วยกาวอีพ็อกซี่แล้วก็กาวร้อนจนสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาเป็นด้ามขวานเลโก้สุดเท่ครับผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นด้ามขวานเลโก้แต่มันก็ใช้งานได้นะครับตอนผมทำโปรเจกต์ด้ามขวานเลโก้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงสมัยเด็กๆเลยตอนนั้นเนี่ยผมก็ชอบต่อเลโก้มากเลยครับอย่าดูถูกความฝันและจินตนาการของตัวเองในวัยเด็กนะครับมันมีพลังมากจริงๆมันจึงทำให้เกิดโปรเจกต์ด้ามขวานเลโก้นี้ขึ้นมาความสนุกของด้ามขวานเลโก้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราสามารถ custom ด้ามขวานของเราเองได้เราจะเพิ่มหรือลดตรงส่วนไหนเนี่ยเราก็สามารถต่อเองได้ตามใจชอบเลยครับ งออย่างเท่เอาเฮ้ยร่วง แม่ยังดีนะเกาะไว้ทันเลโก้สามารถทำด้ามขวานได้แล้วผมก็สงสัยต่อว่ามันสามารถทำซองขวานได้หรือเปล่าและผมก็ทำออกมาได้ครับเป็นซองขวานเลโก้สุดเท่แต่บอกเลยนะครับว่าอย่าทำร่วงไม่งั้นเนี่ยได้ต่อใหม่กันหมดนี่แหละครับขวานด้ามแรกในชีวิตของผมเอาจริงๆเนี่ยตอนนั้นเราก็บ้าดีเหมือนกันนะครับถึงได้ทำโปรเจกต์นี้ออกมาได้แต่ก็นั่นแหละครับเพราะความบ้าเนี่ยมันทำให้ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน